สวัสดีลูกเพจอีจัน ทุกคนนะคะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ สัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างคะชัดไหมเอ่ย เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะลูกเพจอีจัน ทุกคนนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้าน ข้าวแกงกำลังใจสาขาตึก ยู โอ บี สำนักงานใหญ่นะคะที่ซอยเพชรเกษม สามสิบสามทับหก ค่ะเรากำลังนะคะลงพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะมอบของขวัญนะคะวันเปิดร้านให้กับผู้เข้าร่วมโครงการข้าวแกงกำลังใจค่ะ นะคะอันนี้คือเป็นบรรยากาศนะคะที่เราของขวัญมามอบให้ในวันเปิดร้านนะคะร้านเนี่ยข้าวแกงกำลังใจเนี่ยทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดสิบสาขาจะเปิดพร้อมกันวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เก้าสาขาถามว่าอีกสาขาหนึ่งทำไมยังไม่เปิดเปิดไปแล้วค่ะสาขาหนึ่งก็คือที่บ้านอีจันของเราเนี่ยที่รามอินทราซอยแปดนะคะเปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวรามอินทราอยากจะชิมข้าวแกงกำลังใจนะคะ แวะเวียนมาได้ แวะเวียนมาได้ที่รามอินทราซอยแปดส่วนอันนี้เราอยู่กันที่ถนนเพชรเกษมนะคะอยู่แถวแถวอ่าตึก ยู โอ บี สำนักงานใหญ่อันนี้คือร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะสาขาตึก ยู โอ บี สำนักงานใหญ่ นี่คือพี่จันนะคะแล้วก็ทีมงานของเราลงพื้นที่มามอบของขวัญนะคะวันเปิดร้านให้กับ ให้กับพี่น้ำทิพย์นะคะพี่น้ำทิพย์ด้วยตัวเองเลยนะคะวันนี้นะคะของขวัญที่เราเอามามอบให้ก็จะมีนี่ค่ะ มีข้าวนะคะข้าวปลาไก่แจ้ สิบห้ากิโลแล้วก็จะมีซอสนะคะปรุงรส ของเด็กพูนสุขนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ ถังแก๊สพีทีด้วยที่จะมีถังแก๊สมอบให้แล้วก็มีจานมีถ้วยนะคะมีจานมีถ้วยจากไหนคะคุณยุรี
เอ่อจานถ้วยเนี่ยมาจากสีสีไทยซุปเปอร์แวร์อ่า
อ่าสีไทยซูเปอร์แวร์
สนับสนุนในจานชามสำหรับเปิดร้าน
สุดปังค่ะคุณพี่นะคะ
อ่า รวมถึงข้าวเนี่ยเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งในการเปิดร้านนะเราก็มีข้าวตาไก่แจ้สิบห้ากิโลกรัมมาให้ด้วย
ค่ะ โอ้สุดยอดเลยคือนอกจากนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะยังมีกล่องด้วยไหมคะพี่
อ่า ใช่แล้วก็มีอ่าพอมาปั๊บเสร็จแล้วเข้ามาต้องมีพริกน้ำปลามีซอสมีอ่าเขาเรียกอะไรเมนูผัดเสริมอ่าก็จะต้องมีซอสปรุงรสของเด็ดพูนสุกอ่า
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ซอสปรุงรสด้วย ค่ะ
ซอสปรุงรสเด็ดพูนสุกที่เอามาให้ก็จะมีตั้งแต่เอ่อ น้ำมันหอย
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำพริกเผาอ่า
ค่ะ โอ้ สามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นเมนูเอามาขายในร้านได้
ถูกต้อง ใช่แล้วก็ยังไม่หมดนะ
ค่ะ
มีของแล้วมีวงเงินด้วย
สุดปัง
มีมีวงเงินก็คือว่าสมมติคุณมะปรางอยากจะเปิดร้านอยากจะไปซื้อถาดซื้อหม้อซื้อกระมังไม่ต้องเอาเงินตัวเองแจ้งแจ้งเรานะหรือว่า
ค่ะ จ้ะ
เอ่อเช้ามาอย่างเงี้ยข้าวแกงไปส่งต้องจ่าย สองพัน ใช่ไหมใช้วงเงินอ่าเท่ากับคุณได้ขายฟรีสองวัน
อ่านี่ก็คือจะเป็นคูปองเงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะที่เราเอามามอบให้กับผู้เข้าร่วมโครงการข้าวแกงกำลังใจ จะบอกว่าคูปอง ห้าพัน บาทเนี่ยได้ทุกคนนะได้ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกของเราโดยเราเนี่ยจะเปิดร้านวันแรกคือวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ทั้งหมดนะคะเก้าสาขาเลยอ่านี่คือเป็นพี่จันนะคะวันนี้พี่จันลงมามอบของขวัญ
ร้าน ร้านเนี้ยพี่จันมาสัมภาษณ์เมื่อกี้นี้
เป็นยังไงบ้างคะพี่
เขาชื่อแม่น้ำทิพย์
แม่น้ำทิพย์อ่า
แม่น้ำทิพย์นี่จะมาสู้แม่น้ำหนึ่งนะ
<laughs> พี่เขาป่วยได้เหรอคะพี่
เนี่ย เนี่ยมีร้านขายลอตเตอรี่อยู่ข้างหน้าด้วย
อ่า
รางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่า นี่ค่ะ
มาคุยแล้วเขาบอกว่าจริงๆอ่ะที่เนี่ยเขาขายของได้นะ
ค่ะ
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการผลิตหมายความว่า cooking ไม่ทันอยู่กันแค่สองคนถ้าทำด้วยขายด้วยอ่ะเหนื่อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าทำเลตรงนี้ดีอ่าอันเนี้ยถ้าเราถ้าเราเจอแบบนี้แก้เกมมาเข้าโครงการกับเราเราก็ส่งอาหารให้ตัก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 ขายอย่างเดียวพี่เลยมั่นใจว่าโครงการร้านนี้ผ่านแน่นอนปังแน่ๆเพราะอะไรพี่ไปสืบมาแล้ว
ค่ะ
ร้านกาแฟเขาขายได้พีคสุดนี่โอ้หกพันเจ็ดพันเลยนะ
ต่อวันเหรอ
ใช่
โอ้
ดังนั้นตรงนี้มีคนมันมันจะเข้าโมเดลเดียวกับร้านข้าวแกงกำลังใจอีจัน
อ่า
เพราะว่าเราขายกาแฟกับขายข้าวแกงวันไหนที่ยอดขายข้าวแกงสูงกาแฟจะสูงด้วยอันนี้ก็ต้องคิดว่าถ้ายอดเขาสูงยอดทางนี้ก็ต้องสูงด้วยเหมือนกัน
อ่า
ปังแน่ๆ
ค่ะ
นะคะแฟนน้ำทิพย์ฝากไว้นะมันอยู่ซอยอะไรเนี่ย
เพชรเกษม
เพชรเกษมสามสิบสามทับห้าโอเค
สาม ห้า อยู่ระหว่างทับห้ากับทับหกนะคะ
อ่าเข้ามานะเดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายละ
ได้
ใครที่อยู่แถวนี้นะพี่จันฝากร้านนี้หน่อยแล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ ฝากดูฝากร้านฝากโปรโมทฝากแชร์ด้วย แล้วเดี๋ยวก็จะจะดูว่ามีอะไรมาขายในราคาที่ไม่แพงมากคุณภาพดีนะคะก็ทุกอย่างจะคงคอนเซปต์ไว้อะค่ะก็คือว่าของราคา ไม่แพงมากเราเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทกับหนึ่งอย่างเนาะมีกำเงินมายี่สิบห้าบาทได้กินของดีแน่นอนอ่ะข้าวเติมได้นะคะข้าวเติมได้ไหมคอนเซปต์ที่นี่
คอนเซ็ปต์ที่เอ่อต้องแล้วแต่สาขาดีกว่าพี่
พี่มีน้ำทิพย์ที่นี่เขาจะเติมข้าวได้ไหม
ค่ะตอนแรก
เติมได้เหรอ
ค่ะเลยค่ะใช่
โอจะลงทุนเรื่องเติมข้าวเนาะขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้ำทิพย์จะลงทุนเรื่องข้าวนะคะหมายความว่าก็จะข้าวสามารถเติมได้แต่แต่ที่ ที่อีจันอะกินข้าวดุมากเลยนะ
เหรอคะ
จริง วันแรกเรากี่หม้อเนาะห้าหม้อเพิ่มเป็นหกเพิ่มเป็นเจ็ด
ตอนนี้เก้าแล้ว
เมื่อวานเก้า
กับข้าวสองทิ้งเหรอคะ
ฮะ
กับข้าว
กับข้าวเขาแต่กับข้าวเขาไม่ค่อยสั่งอย่างเดียวเขาสั่งหลายอย่างแต่ว่าข้าวกินดุ แต่แต่แต่ว่าแต่พี่จันถือว่าพี่จันพี่จันอยากให้เขาได้กินข้าวดีด้วยยังก็เลยก็เลยให้ข้าวเยอะ แต่ว่าถ้าเหลือก็แต่ก็ ก็พยายามดูลูกค้าให้ขาดอะเนาะว่าเพราะไม่อยากให้ข้าวเหลือไง แต่แค่กินหมดเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เออ เติมได้ อยากให้คนอิ่มอ่ะ
ใช่
อืม
ก็ตักเยอะอยู่แล้วค่ะข้าว
เอออีกก็ก็
จะเติมได้ไม่อั้นเหมือนกัน
ก็ช่วยดูแลให้เขาได้อิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเจตนารมณ์เดียวกันก็คือว่าอยากให้คนได้ข้าวได้กินข้าวที่คุณภาพดีกับข้าวฝีมืออร่อยมาตรฐาน อันนี้เป็นมาตรฐานที่อีจันจะดูแลอยู่แล้วเนาะแล้วก็เหลือแค่บริการ บริการสนุกบริการบริการมันพอเราไม่เหนื่อยมากเราจะบริการได้ดี
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเราจะคุมความสะอาดได้
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้แหละค่ะเป็นคอนเซปต์โครงการเรานะคะ ก็ขอให้แม่น้ำทิพย์นะคะ ปังปังนะคะ ดูแล
ขอบคุณค่ะ
ชาวบ้านย่านเพชรเกษม สามสิบสามทับห้า ให้ให้ได้มีร้านอาหารดีๆ รับประทานนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากร้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอถามพี่น้ำทิพย์หน่อย ถึงความพร้อมในวันที่หนึ่งที่จะเปิดร้านเป็นยังไงบ้างคุณพี่
ตัดชุดยัง
<laughs> พร้อมทุกอย่างเลยค่ะ
เริ่มต้นจากต้องมีชุดสวยก่อน
<laughs> เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
เหลือแล้วทำความสะอาดอะไรติดป้ายเรียบร้อยหมดเลยค่ะทุกอย่าง
โอเค ขึ้นป้ายบอกชาวบ้านไว้ก่อนนะเขาจะได้รอนะ
ใช่ค่ะจะเปิดไว้ก่อนค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เยี่ยมเยี่ยมเราขึ้นโพสให้เขาด้วยนะว่า
อ่า
ค่ะได้เลย
แยกโพสนะ แยกโพส ขึ้นในอีจันเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า จะได้รู้กันว่าว่าร้านมันจะเปิดแล้ว
ได้
สู้ๆ พี่จันว่าไม่มีปัญหา
ขอบ
พี่ป๊อป
<laughs>
พี่เหมียว ร้านตรงนี้จันว่าไม่มีปัญหา น่าจะขายได้ดีอ่านี่นะคนแน่นอน
อันนี้ก็คือเป็นพี่เหมียวนะคะ ประธานสมาคมภัตตาคารอาหารไทยนายก ขออภัยค่ะเป็นนายกนะคะ สมาคมภัตตาคารอาหารไทยนะคะแล้วก็พี่ป๊อปนะคะ เป็นหับ เป็นหับโซนบางหว้า โซนนี้ก็คือเป็นโซนที่จะส่งอาหารให้กับทางพี่น้ำทิพย์
อ่าเป็นตัวกลางอ่า
นะคะ เป็นครัวกลางอ่าในการที่จะส่งอาหารนะคะ ทุกวันให้กับทางพี่น้ำทิพย์ขาย วันนี้เราก็มาลงพื้นที่การมอบของขวัญนะคะ เป็นวันแรก
อ่า
นี่
ซึ่งร้านค้าของพวกนี้นะคะ ก็จะเริ่มเปิดในวันที่หนึ่งธันวาคมอ่า
จ้ะ อ่า
ซึ่งสายฝั่งธนบุรีเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เจริญรัตน์
ค่ะ
เพชรเกษม แล้วก็จะมีในเรื่องของสามพรานสามอ่านครปฐมก็ไปถึง
อ่า ใช่
มีพระรามห้าอ่านะ
แล้วก็มียังมีจังหวัดนนทบุรีด้วยนะพี่เอ
ใช่ใช่พระรามโซนนนทบุรีพระรามห้าอ่ะเส้นนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะไปกัน
ก็มีอ่า ใช่เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะวันนี้เราจะเดินทางไปมอบของขวัญเปิดร้านในโซนพระรามห้าด้วย
เนาะ อ่า ใช่
ลูกเพจแฟนเพจติดตามกันได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในการเข้ามาพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมในการมอบของขวัญนะคะก็จะมีทางทีมผู้บริหารของเราทั้งพี่จันพี่เหมียวพี่ป๊อปนะคะเดินทางมาพูดคุยด้วยนะคะถือว่าเป็นขวัญกำลังใจค่ะสำหรับคนที่จะเปิดร้านนะคะในวันที่หนึ่งนี้สำหรับลูกเพจที่อยู่ตามที่ต่างๆวันที่หนึ่งเนี้ยพร้อม สิบสาขา ไปกินกันได้เลยข้าวแกงกำลังใจอิ่มละยี่สิบห้าบาทนะคะเราจะมีสาขาไหนบ้างบางคนถามเอ๊ะอยากจะมากินมีสาขาไหนบ้างที่นี่ค่ะที่หนึ่งเลยสาขาบ้านอีจันของเรานะรามอินทราซอยแปดตอนนี้เปิดให้บริการแล้วทุกวันเลยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะจนถึงบ่ายๆของก็จะหมดละ สาขาที่สองนะคะ อยู่ที่ลาดปลาเค้าอ่าอยู่ใกล้ๆกับวัดลาดปลาเค้านะคะแล้วก็ สาขาที่จะเปิดวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีนี่สาขา ที่นี่นะคะตึก ยู โอ บี สำนักงานใหญ่มี สาขาเจริญรัตน์ยี่สิบแปดนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของสามพรานด้วยสามพรานนครปฐมใครที่อยู่ในแถวสามพรานนครปฐมอยากจะกินข้าวแกงกำลังใจเนี่ยสามารถแวะไปได้เลยนะคะรวมถึงมีในส่วนของโซนเยาวราชด้วยอ่าบางคนบอกว่าเยาวราชของกินอร่อยนะ หนึ่งในนั้นมีข้าวแกงกำลังใจด้วยค่ะไปหาทานได้นะ นะสวัสดีลูกเพจ ที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะคะตอนนี้เรานะคะทีมงาน ข้าวแกงกำลังใจนะคะและเพจอีจันนะอยู่กันที่เพชรเกษมสามสิบสามทับห้านะคะ หรือพูดง่ายๆคือตึก ยู โอ บี สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะวันนี้เรานะคะมามอบ ของขวัญวันเปิดร้านให้กับผู้เข้าร่วมโครงการข้าวแกงกำลังใจนะคะของขวัญเนี่ย ก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะลูกเพจมีทั้ง เงินสดนะคะคูปองมูลค่า ห้าพัน บาทสามารถเอาไปแลกเป็นอุปกรณ์ของใช้ในร้านหรือจะมาแลกเป็นค่าอาหารด้วยก็ได้นะคะรวมถึงมีข้าวสารด้วยในวันเปิดร้านนะคะสิบห้ากิโลจากข้าวตาไก่แจ้ให้กันไปเลยฟรีๆนะเอาเป็นทุนไปทำไปเปิดร้านในวันแรกรวมถึงซอสนะคะซอสต่างๆซอสหอยนางรมซีอิ๊วน้ำพริกเผาจาก เด็กพูนสุขก็ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะขอบคุณจากใจเลยที่ สนับสนุนอุปกรณ์ทุกอย่างมานะคะรวมถึงก๊าซถังก๊าซพีทีนะคะ แล้วก็ จาน ถ้วยจากสีไทยซูเปอร์แวร์นะคะก็ให้ความกรุณานะคะมอบของขวัญวันเปิดร้านเป็นจานเป็นถ้วยนะคะให้กับผู้ร่วมเข้าโครงการนะนี่อ่านี่คือการ บรรยากาศการรับมอบนะคะ กำลังจะรับมอบกันแล้ว นะคะ อ่า นี่ก็คือเป็นเหล่าทีมผู้บริหารของเรานะคะกับพี่น้ำทิพย์นะคะคนตรงกลางเป็นเจ้าของร้านที่อยู่สาขานี้นะคะอยู่สาขานี้ใครอยู่แถวๆนี้วันที่หนึ่งธันวาเปิดวันแรกมามากินได้มาชิมได้จะได้รู้ว่าข้าวแกงกำลังใจเนี่ยมีเงินแค่ยี่สิบห้าบาทก็สามารถอิ่มท้องได้แล้วนะคะจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเงินยี่สิบห้าบาทเนี่ยมีค่านะลูกเพจบางคนอาจจะคิดว่ายี่สิบห้าบาทฉันจะไปทำอะไรได้ฉันจะอิ่มได้หรือเปล่า
ขอไม่หน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะเอาไปเลยค่ะคุณพี่
อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันกับพี่เหมียวเนอะ
อ่าได้
นายกสมาคมภัตตาคารไทยอ่ะหนึ่งคือพี่เหมียวเกี่ยว
ค่ะ
มายังไงบ้างพี่เหมียวเป็นคนริเริ่มโครงการกับร่วมกับพี่จันนะ
จ้ะ ค่ะ
จากนั้นเสร็จพี่เหมียวก็จะไปหาร้านอาหารที่มีคุณภาพและมีกำลังการผลิตทำอาหารออกมาแล้วก็ส่งไปยังสาขา เดี๋ยวเราไปถามพี่เหมียวกันว่า
ค่ะ
วันเนี้ยรู้สึกยังไงที่วันที่หนึ่งเนี่ยจะมีเกือบประมาณสิบสี่สาขาเกิดขึ้นในกรุงเทพนะ
ได้
โอเค พี่เหมียวค่ะ
ค่ะ
สัมภาษณ์พี่เหมียวนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างว่าวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีสิบสี่สาขาเกิดขึ้นในในทั่วกรุงเทพ็เรา
ว่า ก จริงๆแล้วที่ผ่านมามันก็มีกระจายอยู่นะ
อ่า
มันมีกระจายคนขายอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ สาขาเนี่ยนะที่ขายอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำกับข้าวเอง
ค่ะ
แล้วก็มีใจที่อยากทำตามนโยบายเนี่ยขาย ยี่สิบห้า บาทเนี่ยนะแต่ว่าอย่างที่บอกไงคะว่าตอนนี้ได้ทางอีจันได้ทีมอีจันตลาดแตกมาช่วยบริหารเนี่ยค่ะความเชื่อของพี่คือว่าเราต้องรวมกำลังกันซื้อวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลิตที่เดียวแล้วก็แจกออกไป
อืม
ตอนนี้นะความสำเร็จของทีมร้านเนี่ยน้ำทิพย์เนี่ยนะที่ที่บางแคเนี่ยนะอยู่ที่ว่ามีชุมชนมาให้อ่าหวังว่าลูกเพจนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่าลูกเพจอีจันสนับสนุนมาช่วยกันนะตรงนี้เนี่ย
สนับสนุน อ่า ค่ะ
ตัวตัวหน้าร้านเนี่ยขายได้อยู่แหละถ้าขายได้แต่กำไร
เพราะ traffic เขาได้อยู่แล้วเนาะอ่า
เป็นการสร้างเออเป็นการสร้างรายได้นะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้อุดมคติของเราเนี่ยมันไปได้ตรงนี้ตรงที่ว่า
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อคนคนขายอยู่ได้
ค่ะ
เอ่อผู้ผลิตก็อยู่ได้แล้วก็จริงๆแล้วความยั่งยืนของอุดมคติเนี่ยมันต้องเป็นรูปธรรมที่ขายได้ตลอด
ได้อ่า อืม
เพราะว่าคนที่ขายมาอยู่ ยี่สิบสามสิบ ร้านที่เปิดเนี่ยบางทีก็ขายบางทีก็ไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็แบบมันไม่ใช่เราไม่ได้ทำอีเวนต์นะ
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่มันต้องยั่งยืนนะพี่เหมียวเนาะ
เออแล้วคนต้องกิน คนต้องกินข้าวทุกวัน
ค่ะ
ไม่ใช่วันนี้มาอ้าวร้านเปิดเอาวันนี้ร้านปิดอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมันไม่ใช่เราอยากเห็นว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วเราธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันเป็นธุรกิจ
ปิดอีกแล้วอ่าค่ะ อ่า
คนทำต้องมีกำไร
ค่ะ
ถ้าเราจะทำบุญเราต้องไปทำโรงทาน
อ่าใช่
ถูกไหมอ่าอันนั้นก็เป็นการให้โดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
แต่อันนี้เราพี่เป็นนายกสมาคมแม่บ้านไทยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเอ่อคนค้าขายเนี่ยเขาต้องอยู่ได้เขาต้องมีกำไรผู้ผลิตคือฮับของเราก็จะต้องอยู่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่ก็หวังว่าเอ่อวิธีคิดของเราเนี่ยก็ให้ลูกเพจทราบเหมือนกันนะคะว่าเราอ่ะช่วยกันซื้อวัตถุดิบ
อ่า อยู่ได้เหมือนกันอ่า อ่าค่ะ
แล้วก็รวมศูนย์ที่ฮับ
ฮับฮับหนึ่งอ่า
ฮับเอ่อฮับหนึ่งนะซึ่งจะกระจายไปทั้งทั่วประเทศเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เน้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพราะนั้นวัตถุดิบเนี่ยจะโดนส่งมาที่ครัวกลาง
ค่ะ อืม ค่ะ ตัวกลางก่อนอ่า
ครัวกลางครัวกลางเนี่ยก็จะผลิตอาหาร
ค่ะ
ส่งมายังหน้าร้านใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยตอนนี้หน้าร้านไม่ต้องกังวลอะไรเลยขอให้ลูกเพจมาสนับสนุนเท่านั้นเองนะ
อืม รอขายอย่างเดียวอ่ารอขายรอรับเงิน
รอขายอย่างเดียวขายได้ ขอขายได้เนี่ยทุกวันมีกำไรอันนี้เป็นความสุขของเอ่อเหมือนเหมือนสมาชิกคนเอ่อคนร้านอาหารอันนี้ได้แน่แต่พวกเราต้องมีหน้าที่บริหารต้นทุน
อืม โครงการของเรา ค่ะ อืม อ่าค่ะ
วัตถุดิบให้ได้มันต้องมีสองส่วนแยกกันถ้าต่างคนต่างซื้อซื้อหมูวันละกิโลร้านละกิโล
อืม อืม
เอ่อครึ่งกิโลอย่างเงี้ยราคามันก็โดด
คือจริงๆ หนูมองว่าโครงการเนี่ยมันสามารถต่อยอดทั้ง supply เนาะเพราะว่าตั้งแต่ต้นทางผลิต
ใช่ ใช่
เนาะเขาก็สามารถเอาของที่มาทำเป็นอาหารได้
ใช่
ตัวของร้านอาหารก็สามารถมีรายได้ในการทำอาหารส่งเสร็จแล้วก็มาที่
ใช่ใช่
คนขาย
อันนี้เป็นการดูแลกันด้วยค่ะ หมายถึงว่าผู้ประกอบการร้านอาหารบางร้านเนี่ยฝีมือดี
ใช่ ค่ะ
นะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมขายไม่ได้ อาจจะไปอยู่ในทำเลซึ่งมีการแข่งขันแต่ว่าเขาก็เป็นสามารถเป็นผู้ผลิตให้เราได้ใช่ไหมทำเลนั้นไม่เหมาะสำหรับการค้าขายใช่ไหมแต่เป็นทำอาหารอร่อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะก็รับวัตถุดิบจากเราแล้วผลิต
ค่ะ
แล้วก็ส่งแจกมายังหน้าร้าน อันนี้ค่ะมันก็มันจะเป็นการครบลูป
อืม ค่ะ
ของการทำธุรกิจร้านอาหารข้าวแกงกำลังใจก็จะพร้อมที่จะมีข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งจานกับข้าวหนึ่งอย่าง
ข้าวหนึ่งยาอ่ะอยาก
ยี่สิบห้า บาทกำเงินมากินอิ่มแน่นอนค่ะนะคะ
อิ่มแน่นอนอ่าค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ พี่เหมียวที่แบบว่าร้านอาหารที่มีชื่อจะทำอาหารออกมาขายในยี่สิบห้า
ใช่ใช่ใช่
บาท
ใช่เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นที่เป็นครัวกลางของเราเนี่ยทำอาหารอร่อย
เนาะ ค่ะ ใช
ใช่ไหมพี่มัตซีสเต็กขั้นเทพเชฟมัดเนี่ยทำอาหารอร่อยมากส่งมาที่ร้านข้าวแกง
่ อ่า ค่ะ แล้วข้าวแกงอีจันทุกคนพูดหมดเลยค่ะอร่อยมากใช่
อีจัน ว่าอร่อยมากใช่ไหมแต่ทำเลที่พี่มัดอยู่เนี่ยมีการแข่งขันสูง
ค่ะ
อ่าตรงนั้นอาจจะขายไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าทำหน้าที่เป็น
อืม เป็นครัวกลางอ่าค่ะ
เป็นเป็นครัวกลางได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเราต้องในสังคมนี้ต้องแบ่งหน้าที่กันเหมือนต้องขอบคุณนะน้องเอ
ค่ะ ค่ะ
ทีมอีจันตลาดแตกเนี่ยก็ช่วยพี่ในการมามองดูว่าเออมีตรงไหนที่จะเป็นร้านขายขายได้
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ถ้าถามพี่เนี่ยพี่ไม่เคยบริหารร้านเล็ก
ค่ะ
พี่มีเพื่อนสมาชิกเป็นร้านใหญ่ๆอันนี้พี่จะเข้าใจธรรมชาติของคนร้านใหญ่
อืม
ว่าเขาต้องเขาต้องทำอะไร
ต้องนำยังไงบ้างอ่าค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างเราก็มารวมพลังกัน เพราะนั้นเนี่ยพลังของของการแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ
เช่น ตอนนี้เราก็เราก็มีทีมหนึ่งเป็นทีมหา
ลงพื้นที่อ่าค่ะ
ลงพื้นที่ ทีมพี่เหมียวดูวัตถุดิบนะ
ค่ะ
ทีมอีจันก็เป็นหน้าร้านที่เป็นต้นแบบ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเวลานึกถึงร้านข้าวแกงกำลังใจหน้าตาเป็นยังไง
มาที่บ้านอีจันได้เลยอ่าใช่ค่ะ
มาที่บ้านอีจันได้รามอินทราซอยแปดนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้บริหารร้านข้าวแกงอยู่ตรงนู้นนะ
ไปล้างจานวันนี้ไปทำอะไรไปทำห่อหมก
<laughs> โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณพี่แหม่วมากนะคะ
ค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคุณจันค่ะ เดี๋ยวเราไปเราไปสัมภาษณ์ดู
เดินสำรวจพื้นที่อยู่ กำลังเดินสำรวจ
พี่จันคะ
ร้านอันนี้ขายอะไรแม่
อ่า แม่ขายอะไร
ขายน้ำตาลค่ะ
ขายขนมต
อ๋อขายขน
น้ำตาลอันเท่า
าล
มตาลอันเท่า
ไหร่
ของยี่สิบค่ะ
ไหร่
ถุงละยี่สิบ
ยี่สิบมีตังไหมยี่สิบบาท
ยี่สิบอ่ะ
มี มีมีมี
อ่ะซื้อให้แม่หน่อยอร่อย
อร่อยนะ
อร่อยด้วย
นะ แม่ทำเองเปล่าแม่ทำเองเปล่า
นิ่มนะเอาไว้พรุ่งนี้ก็ไม่เสียนะ
แน่
นี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะค่ะ
แล้วถ้าอร่อยเอาหาแม่ที่ไหนอ่ะ
เอาเท่าไหร่
นี่มามาวันพุธ
เอออ่าอ่า
อ่า
พฤหัสบ่ายๆอ่ะไอ้กลางวันนะกลางวันกลางวันอ่ะพุธพฤหัส
อ๋อเดี๋ยวหน่อยมาขายแถวแถวนี้อ่ะ
ขายดีๆนะแม่นะ
เอาถุงใส่นะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะถุงไม่มา
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวก็กินหมดแล้ว
โอเคไป ไปด่าไปดูคุณจัน คุณจันคะ คุณจันดูอะไรอยู่คะ
งานซื้อหวยค่ะ
อ่ามีเลขเด็ดไหมคะพี่
ฮัลโหล
นี
ฮัลโหล
่ตาเร็วได้
นี่ร้านเนี้ยเขาเขียนคำว่าขอบพระคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนขอให้ร่ำรวยเงินทอง
อ่านี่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 
ถูกหวย
ถูกหวยรวยเบอร์
อันน่ะเบอร์เลยอยู่หน้าร้านเลย
ก็เลยต้องอุดหนุนพี่เขาหน่อย
ขอบคุณค่ะโชคดีรวยั
คร บ
อ่ะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่อ่ะบอกเข้าไป
วันที่หนึ่งธันวาค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่พี่จันแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่งมาติดตามที่แผงนี้พี่เขาบอกอ่า
แผงพี่สิริชัยค่ะ
เนี่ย
แผงพี่สิริชัย
แวบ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 ดูว่ามีเลขอะไรบ้างเข้าตากันหรือเปล่า
อาแมนเนี่ยอย่างเงี้ยต้องถ่ายอ่ามาถ่ายรูปกัน
สัมภาษณ์ อ่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเราต้อง
อันนี้ว่าที่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ว่าที่เศรษฐีเอ้ยต้องอย่างนี้เว้ยว่าที่เศรษฐีคนต่อไป
อ่าว่าที่เศรษฐีคนต่อไป
อา
นอ่กจากเปิดร้านข้าวแกงแล้วยังตอนนี้ลุยหวยด้วย
ใช่ค่ะคือเราเราต้องทำหลายอย่างนะคะต้องมีความหวัง
พี่จัน แชร์ความแชร์ประสบการณ์ก่อนจากที่พี่จันเนี่ยมาเปิดร้านข้าวแกงแล้วตอนเนี้ยแปดวันพี่จันเป็นยังไงบ้างขอบคุณค่ะ
สิบสองล้านให้คนละหกล้าน
โอเคเบอร์เดียวกันหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องเอาหรอกถ้าพี่เอเขารวยแกก็รวย
เออ แค่ถ่ายรูปไปอย่าเมียมาเอาเงิน <laughs> มาสัมภาษณ์ก่อนแล้วเป็นยังไงบ้างพี่จันเปิดร้านข้าวแกงมาแปดวันแล้ววันนี้เราของเราเข้าสู่วันที่แปดละ
ฮะ สนุกมากเนาะ
แปดวันแล้วค่ะ
วันนี้วันที่แปดสนุกมากเนาะเพิ่งรู้ธุรกิจอาหารมันสนุกอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะพี่
สนุกกว่าทำข่าวอีกอะ
อืม
ว่าจะเลิกทำข่าวอยู่
หน้าตาเราอาจจะลอยๆหน่อยนะตอนเนี้ย
<laughs> ไม่แต่ว่ามัน dynamic ตอนแรกคิดว่าอาชีพนักข่าวใน
อ่า
dynamic สุดแล้วเพราะว่าได้เดินทางได้เจอผู้คนเนาะแต่ว่าพอมาลงทำ
ใช่
ทำ
กับ
ร้าน
ร้านอาหาร
ร้านข้าวแกงมันกลับกลายเป็นว่าเราเจอคนจริงๆอะ
อืม ใช่
เราได้เจอชาวบ้านจริงๆเราได้เจอลูกค้าจริงได้เจอคนอะ
อืม
ออกจากโลกโซเชียลมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงบ้างเนาะ
ตัวแปรมันแปรขึ้นทุกวันเนาะ
อืมไม่ไม่แต่บอกจริงๆว่าสนุกแล้วก็
อ่า
มีความรู้สึกว่าการตอบสนองก็จากโซเชียลก็ตอบสนองอย่างหนึ่งนะโพสต์ขึ้นไปมีการตอบสนองมีแสดงความคิดเห็นมีความเป็นเพื่อน
อ่าฮะ ค่ะ
แต่ว่าพอมาเป็นร้านข้าวแกงมันเป็นลูกค้ากับเรา มันมีความรับผิดชอบมันมีมันมีเห็นความต้องการเดินมาเห็นสายตาชอบไม่ชอบ
อืม อือฮึ
พอไม่พออร่อยไม่อร่อย
ค่ะ
พี่ว่ามันคนละแบบมันเป็นการสื่อสารอีกแบบนึงแต่ว่าสำหรับพี่ตอนนี้ยังสนุกอยู่
อืม อ่ายังสนุกอยู่
แต่ไม่รู้ว่าทีมงานสนุกหรือเปล่า
<laughs>
เพราะทีมงานก็ต้องตื่นตีห้ากันทุกวันเหมือนกันตื่นกี่โมงอะ
ค่ะ ตื่นตีสี่
บ้านเธอไกลอะ
ตื่นตีสี่
บ้านเธอไกลใช่ไหมทำไมเธอไม่เอาเต็นท์มานอนที่ร้านอะ
ใช่เพราะ ฮะ
ไม่ได้ตื่นพร้อมกัน
หนูกลัวจะได้ควบความปัญญาไปด้วยอีกคนนึงนอกจากจะต้องขายของแล้วยังต้องเฝ้าด้วยเฝ้าสแตนเลส
ตีเขาเรียกอะไรตอกบัตร
<laughs> ใช่ค่ะพี่
ตอกบัตรทำยาม
พี่จันคะมีคนบอกว่ามาทำข่าวคดีจำนำรถที่ชลบุรีหน่อยค่ะ
ตอนนี้ขอขายข้าวแกงก่อน
โดนไปกี่คันละคะ
พี่ใหม่นะพี่ใหม่ส่งมาบอก
โอ
อ๋อ้
ยต้องเดี๋ยว
เดี๋ยว
inbox เข้าไปในอีจันนะคะเดี๋ยวให้ทีมไปดู
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณที่ส่ง
ค่ะ
ค่ะ
ข่าว
มา
ก็อยากให้ให้เห็นโลโก้นี้แล้วให้รู้เลย ฝากหน่อย
ได้
นะเราจะทำให้ดีที่สุดทำทำให้มาตรฐานมันเป็นมาตรฐานเดียวกันทำให้มันอร่อยเหมือนกันแล้วคนก็มีอาชีพ
อ่า
แล้วชาวบ้านก็มีข้าวดีๆกินมีข้าวแกงที่อร่อยอร่อยหลากหลายด้วย
ค่ะ อืม
ไม่ใช่สิบวันเหมือนกันหมดทุกวันไม่ใช่นะเราเปลี่ยนทุกวันตื่นเต้นทุกวันว่าเมนูจะเป็นเมนูอะไร
ใช่ คุณภาพก็ดีด้วยอ่าของดี
อืมแล้วถ้าเกิดเราไปต้องไปใต้หรือไปเหนือไปอีสานเนี้ยไปเจอของดีเดี๋ยวเราก็จะหามามาฝากลูกเพจได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะมันมีทางที่จะทำให้ร้านมันสนุกจะตาย
ไปได้น่า
มันสนุกมันคือเรื่องสนุกอ่าพี่ยังแอบคิดเลยว่าพี่ขายหวยที่ร้านได้ไหม
สนุกหลายๆอย่างอ่า ได้ค่ะพี่แล้วแต่พี่เลยค่ะเดี๋ยว
แต่พี่ต้องทำสติ๊กเกอร์อย่างนี้ด้วยนะทำป้ายอย่างนั้นด้วย
โอเค โอเค อันนี้ร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะ เส้นถนนเพชรเกษม สามสิบสามทับห้า จะเปิดในวันที่หนึ่งธันวาคม
ใช
ก็ฝากเอาไว้ด้วย
่
ร้านข้าวแกงกำลังใจนี่ อันนี้พี่นะ
นี่อันนี้คือพี่น้ำทิพย์
พี่น้ำทิพย์มา
เรียกเรียกว่าเปิดเรียกแม่น้ำทิพย์
มาเชิญ แม่น้ำทิพย์เชิญชวนหน่อยเร็ววันที่หนึ่ง
แม่น้ำทิพย์โอเค
ค่ะวันที่หนึ่งก็เชิญมานะคะกับข้าวอร่อย คุณภาพครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นแม่
<laughs> อาย
คุณภาพอร่อยแล้วไงต่อ แม่จะทำด้วยใจ
ใช่ค่ะ
คือไว้ใจแม่ได้เพราะว่าแม่เนี่ยเคยเปิดร้านอาหารอยู่แล้วนะ
อ่า
แต่ตอนนี้แค่ขาดกำลังการผลิต วันเนี้ยเรามา support แล้ว
ปกติทำอะไรอร่อยเหรอ
ค่ะ
ปกติทำอะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
นี่
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วย
แม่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 ไม่ไม่คนเป็นคนแม่เป็นคนถ่อมตัว แต่อร่อยทุกอย่างพูดจริงๆ
แล้วเราก็จะเติมบางอย่างที่แม่เป็น
ใช่
signature ของแม่ได้นะคะอะไรที่แม่ทำแล้วแม่รู้สึกแบบไอ้นี่จะมันต้องน้ำพริกเท่านั้นน่ะ
ได้ค่ะค่ะ
ต้องฉัน
อะไรอ่ะ
อ่าลูกชิ้นปลากายผัดฉ่า
อียา
ลูกชิ้นปลากายผัดชา signature ร้านนี้
อยากเอาไปขายที่อีจันจังเลยทำยังไงดีบ้านเราไกลกันไหมเนี่ย
ไกลค่ะพี่ เดี๋ยวบอกให้
ได้ค่ะ
ว่างๆแม่ไปโชว์ฝีมือที่ร้านอีจันมากก็ได้นะ
ได้ค่ะ
แล้วว่างๆเราจะเอาเชฟของเรามาแชร์กันได้
อ่า
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เออเผื่อเราจะได้มีเมนูแปลกๆมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะ
ลูกชิ้นปลาไก่ผัดชาค่ะพี่มัดขาพูดแล้วก็อยากกินพรุ่งนี้
ค่ะ
เอ๊ะ
มีเมนูที่อีจันไหมคะ
อ่าผัดฉ่านะคะ
โอเคได้ค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมพี่น้ำน้ำทิพย์อีกทีหนึ่งในวันเปิดร้านว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะพี่น้ำทิพย์ค่ะ
เดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะคะ
จ้า โอเค
วันนี้นะคะลูกเพจเรายังมีไปแจกไปมอบของขวัญนะคะ กันอีก
สาขา
อีกสาขาก็คือเป็นสาขาพระรามห้า
อันนี้ต้องบอกว่าเรามาเป็นแบบว่าตัวแทนโซนนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบว่าลงได้วันเดียวทั้งหมดเนาะ
ตัวแทนใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันที่เราจะลงเส้นสามพรานอ่าฝั่งโซนฝั่งนู้นนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ฝากตามไปกินกันด้วย
ได้โอเคขอบคุณนะคะบ๊ายบา
ค่ะโอเค บ๊ายบาย
ยคุณแม่คุณแม่น้ำทิพย์บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายจ้า โอเคไปแล้วนะวันที่หนึ่งนะคะเจอการฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกเพจทุกท่านด้วยนะคะสาขานี้ค่ะเพชรเกษม สามสิบสามทับห้า นะจ๊ะเจอกับแม่น้ำทิพย์คนสวยคนนี้ได้เลยโอเคบ๊ายบายค่ะ